ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC นะครับ มาชมสวนของลุงหว่างนะครับ นี่นะครับ เมื่อวานนะครับ ลุงหว่างตัดหญ้าออกแล้วนะครับ FC เดี๋ยวก็ลุงหว่างก็จะพามาชมสวนของลุงหว่างนะครับ ก็ลุงหว่างปลูกไว้ตั้งแต่หน้าฝนนะครับ FC ปลูกของกินนะครับ ของกินของใช้นะครับ ก็คือมะนัดแล้วก็หน่อข่าตะไคร้นะครับ ลุงหว่างปลูกไว้นี่หน่อข่านะครับ ยังเหลือนะครับ FC ยังเหลือ ยังเหลือนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพามาดูมะนัดก่อนนะครับ มะนัดก็คือสับปะรดนะครับ FC ยังเหลืออยู่ โอ้ย ยังไม่ตายนะครับ สับปะรดนี้ทนมากเลยนะครับ FC ปลูกหน้าแล้งก็ยังเหลือนะครับ ไม่ตายครับ ไม่ตาย สับปะรดนะครับ ลุงหว่างปลูกไว้สี่ต้นนะครับ แต่ว่าหน่อข่านะครับ ลุงหว่างปลูกไว้ 100 กว่าหลุมนะครับ FC นี่นะครับ หน่อข่า หน่อข่านะครับ โอ้ย ยังไม่ตายครับ ยังเหลือครับ นี่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ถึงแม้จะยังไม่โตนะครับ ก็ยังดีนะครับ ยังดี ดีกว่ามันตายหมดนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพามาดูรอบๆก่อนนะครับ โอ้ ยังเหลือครับ ยังเหลือ ยังเหลือ ดีใจนะครับ ดีใจ ลุงหว่างตัดหญ้าออกไปเยอะแล้วนะครับ FC นี่นะครับ โอ้ ยังเหลือนะครับ นี่หน่อข่านะครับ FC ต้นข่า ต้นข่านะครับ นี่ นี่ แต่ว่าหญ้ามันรกมากนะครับ ก็ลุงหว่างก็ต่อไปนะครับ ก็ลุงหว่างก็จะมาทำสวนนะครับ ปลูกสวนผสมผสานนะครับ ผสานผสมหรือเปล่าเนาะ โอ้ย พูดผิดเนาะ FC พูดกลับหน้ากลับหลังนะครับ เหมือนกันเนาะ FC คงรู้เนาะ <laughs> คงรู้อยู่นะครับ ผสมกับผสาน ผสานกับผสมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างให้ดูนะครับ หน่อข่าของลุงหว่างนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ครับ นี่ก็ต้นกล้วย อ๋อ ออกปลีแล้วครับ ออกปลีแล้ว ปลีมันออกแล้วครับ นี่ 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 ดูเลยนะครับ FC นู่นก็ยังเป็นมะมันอยู่นะครับ เป็นมะก็เป็นผลนะครับ FC นี่ครับ ยังไม่ตึงอยู่นะครับ ยังไม่แก่ครับ ยังไม่ตึงก็หมายความว่ายังไม่แก่อยู่นะครับ อ่อนๆอยู่ อันนี้ก็ต้นคอนแคนนะครับ นี่นะครับ ยอดมันนะครับ ก็แกงก็ออกรสหวานๆหน่อยนะครับ แซ่บๆนะครับ ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะหน้าฝนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะหามาปลูกเยอะๆนะครับ ปลูกไว้ตามริมรั้วนะครับ FC ก็แซ่บๆเด้อ นี่เด้อ FC หวานๆนะครับ FC ถ้าเราได้กิน เดี๋ยวลุงหว่างก็ต่อไปก็จะมาปลูกผักปลูก ของกินของใช้นะครับ FC นี่นะครับ ต้นมะนัดของลุงหว่างนะครับ ยังเหลือหญ้าถมอยู่นะครับ FC เพราะว่าลุงหว่างตัดหญ้านะครับลุงหว่างตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวเอาออกก่อนนะครับ FC โอ้ มีเครือด้วยครับ ไม่ใช่เครือข่ายนะครับ FC นี่นะครับ ยอดเขาเรียกว่าต้นคอนแคนนะครับ FC นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ยังไม่ตายครับ เดี๋ยวหน้าฝนนี่ก็มันก็จะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะ ติดนะครับ จะติดจะออกไปเรื่อยๆนะครับ FC ก็มันไม่ตายแล้วครับ FC โอ้ต้นมะนาวของลุงหว่างลุงหว่างตัดไปตัดมาได้ตัดนะครับ FC นี่นะครับ ต้นมะนาวนะครับ อันนี้ต้นมะนาวลุงหว่างปลูกไว้ได้ครึ่งปีแล้วนะครับ FC ได้ครึ่งปีแล้วปลูกตอนเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนเกี่ยวข้าว นี่นะครับ ต้นมะนาวของลุงหว่างยังเหลือนะครับปลูกไว้4ต้นนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอามาปลูก ไปเรื่อยๆนะครับ FC นี่นะครับ ครับแล้วก็มีความสุขมากเลยนะครับเดี๋ยวได้ดูต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวมะกรูดนะครับ อย่างละ2นะครับ อย่างละ2นี่นะครับนี่ก็ต้นมะนาวเหมือนกันนะครับ โอ้ยังไม่ตายอยู่นะครับ เดี๋ยวยังไม่ได้มารดน้ำพรวนดินอยู่นะอันนี้ต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวมี2สงสัยต้นมะกรูดครับ เพราะว่าใบมันคล้ายกัน แต่ว่าสังเกตดูนะครับ ต้นมะกรูดจะใบยาวหน่อยนะครับ นี่นะครับ ต้นมะกรูดนะมั้ง มะกรูดมะนาวก็เหมือนกันเนาะ FC หรือว่าไม่เหมือน ไม่ <laughs> เหมือนเนาะ FC ไม่เหมือนไม่เหมือน นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นมะนาวนะครับ ต้นสับปะรดนะครับ FC นี่นะครับอันนี้ก็ต้นข่า ครับนี่ก็ต้นกล้วยนะครับ กล้วยของลุงหว่างปลูกมัน เพราะว่าหน้าแล้งนะครับ FC ดินมันยังแข็งอยู่นะครับ แล้วก็หญ้ามันยังรกอยู่ ก็เลยมันก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ FC เพราะว่าไม่ได้มาดูแลนะครับ ลุงหว่างไม่ค่อยได้มาดูแลนะครับ ปลูกไว้เฉยๆนะครับ FC ปลูกทิ้งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปลูกทิ้งนะครับ อันนี้ไม่ได้ปลูกรักษา นี่ต้นตะไคร้นะครับ ต้นตะไคร้ของลุงหว่างโอ้ปลูกไว้ตั้งนานนะครับ ได้4 ปีแล้วครับ FC นี่นะครับอันนี้ก็ปลูกไว้ตั้งนาน ปลูกไว้10ต้นนะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวเพราะว่าไถนะครับ ไถทิ้ง ไถทิ้ง ครับนี่ก็ต้นมะนัดอีกเหมือนกันนะครับ ยังเหลือครับยังเหลือ ยังเหลือยังเหลือ เดี๋ยวให้ชมดู ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็ยังไม่ได้ตัดหญ้าทั่วอยู่นะครับ FC เพราะว่าวันนี้นะครับลุงหว่างไป รับจ้างตัดไม้ไผ่นะครับ เลยไม่ได้มาตัดหญ้านะครับ FC รอดูก่อนนะครับพรุ่งนี้นะครับ รอดูพรุ่งนี้ว่าจะได้มาตัดหญ้าหรือเปล่านะก็ ที่แน่ๆนะครับ ก็ลุงหว่างก็จะต้องมาสวนนะครับ FC มาตัดหญ้านี้นะครับ ตัดหญ้านี้ ก่อนนะครับ ตัดไปทีละเล็กละน้อยนะครับ เพราะว่างานของเรานะครับ ไม่มีใครบังคับนะครับ เราต้องบังคับตัวเอง ถ้าอยากจะให้เสร็จเร็ว เราก็ต้องตัดให้นานๆนะครับถ้าเหนื่อยก็พักนะครับ FC เหนื่อยก็พัก นะครับ ก็สบายสบายนะครับ เราก็ต้องตัดไปแบบนี้ ต้นมะนัดของลุงหว่างโอ้โตแล้วนะครับ FC โตเร็วอยู่นะครับมะนัดนะครับ นี่นะครับ แล้วลุงหว่างปลูกห่างนะครับ FC ครับนี่ก็ต้นมะนัดนะครับ มะนัดนะครับลุงหว่างที่เรียกว่ามะนัดก็คือสับปะรดนะครับ FC บางคนก็รู้เนาะแต่ว่าอยู่ต่างประเทศคงจะไม่รู้ หรือว่ารู้หมด <laughs> คนอยู่ต่างประเทศยิ่งรู้เนาะ FC แต่เราไม่รู้นะครับ ขนาดภาษาไทยเราก็รู้แค่ภาษาไทยนะครับ FC ภาษาอังกฤษลุงหว่างไม่รู้นะครับ ลุงหว่าง อ่านไม่ออกนะครับ นี่นะครับ ปีกล้วยนะครับโอ้ไม่ได้เอาไปนึ่งกินนะครับนี่ ปีกล้วย อันนี้ก็มัน ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ก็มะน้อยนะครับมะน้อยอยู่นะครับ ไม่โตนะครับ อันนี้มะรีบนะครับเรียกว่ามะรีบ มะรีบก็คือมะไม่สมบูรณ์นะครับ FC มันไม่สมบูรณ์นะครับ นี่เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC ชม กล้วยของลุงหว่างแล้วก็ ต้นคอนแคนนะครับ นี่นะครับ ต้นคอนแคนนะครับ ต้นคอนแคนนี้แซ่บๆนะครับ FC ถ้ามันเป็นดอกแล้วก็ จะแกงกินยอดมันแล้วก็จะดอกมันนะครับ ดอกมันก็หวานๆนะครับ FC คล้ายๆกับผักหวานแต่ว่ามันหวานไปคนละอย่างหนึ่งนะครับผักหวานก็จะหวานไปแบบหนึ่ง แต่อันนี้ รสหวานๆนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็นนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเป็น ถ้าลุงหว่างได้เยอะๆนะครับ ถ้า FC มาเยี่ยมบ้านกกอกนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ เอาไว้แกงนะครับ ถ้า FC ท่านไหนมานะครับ บอกด้วยนะครับ อีกปี2ปีนู่นนะครับ ถึงจะได้กินเนาะ FC เพราะว่าลุงหว่างเพิ่งจะเริ่มนะครับเพิ่งจะเริ่ม หน้าฝนนี้นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ขึ้นไปเอายอดคอนแคน ต้นคอนแคนเนาะเอามาปลูกครับ ครับนี่ก็ค่ำแล้วนะครับ FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะกลับบ้านก่อนนะครับ FC พา FC มาชมสวนนะครับ ชมสวนชมสวนสวนสวนนะครับ แต่ว่าลุงหว่างยังไม่ได้ ตัดหญ้าทั่วอยู่นะครับ หวายของลุงหว่างปลูกไว้200กว่าต้นนะครับอ้าวใครจุดแล้วนะครับ ใครจุดไฟโน่นนะครับ ควันทวดทวด ครับนี่ก็ทำนาทำไร่นะครับ ก็มีความสุขนะครับ แต่ว่าเพลงเขาร้องว่า ทำนาทำไรเหนื่อยใจเหลือเกิน ปล่อยทิ้งนาไรห่างเหิน พอเมินเข้ากรุงตามหา ถ้าไม่เจอเจอ อ้าวถ้าไม่เจอเจออะไรเนาะ FC เนาะ <laughs> ถ้าไม่เจอเจอผลผักผลไม้นะครับ ต้องออกมา ปลูกนะครับ FC เอานี่ จะร้องเพลงแบบไหนเนาะให้ FC ฟัง <coughs> บอกฉันหน่อยได้ไหม บอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าเอาอะไรมาปลูก จะได้ดีๆน้อย FC เดี๋ยวลุงหว่างก็จะปลูกผัก นะครับ ปลูกผักนะครับ เพราะว่าลุงของลุงหว่างก็จะพาทำการเกษตรนะครับ FC นี่ลุงหว่างก็ปลูกไว้แค่กล้วยนะครับ FC กล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกไว้หลายอย่างอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ต้นมะนัดนะครับ FC ที่ลุงหว่างปลูกไว้แล้วก็ ต้นข่านะครับ FC นี่ต้นข่าของลุงหว่างก็ ยังทนอยู่ยังไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ FC เพราะว่าหน้าแล้งแล้วนะครับ หน้าแล้ง ต้นกล้วยก็โอ้ใบตองสีเหลืองเลยนะครับห้าวๆหมดแล้วครับ แก่แล้วนะครับ เพราะว่า กล้วยนี้ก็จะทนมากอยู่นะครับ FC ระหว่างปลูกเดือน5นะครับ เดือน5ก็ใกล้ฝนจะตกถ้าปลูก หน้าฝนนะครับ กล้วยก็จะตายนะครับ FC เพราะว่ากล้วยอันนั้นมีน้ำอยู่แล้วนะครับ FC ติดตาม เดือน3เดือน4โอ้ เดือน5หน้าแล้งเนาะครับ FC เดือน5หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ลุงหว่างเราไม่ได้ครับ FC สายันสัญญานะครับ เอาสายันนิรันดรบอกหรือว่าเอาสายันบ้านนาเนาะ FC สายันนิรันดรก็มีอยู่นะครับ อะไรเนาะลืมแขกโต๊ะสี่นะครับ FC ลืมแขกโต๊ะสี่ แล้วหรือคนดีชื่อเก พี่มาคาเฟ่ คืนนี้ด้วยใจเงาเงา จิบเบียร์คนเดียว คอยเก ด้วยใจซึมเศร้า ไม่มีมาลัยของเจ้า เก๋ของเราทิ้งเราเดียวดาย อุ้ยลองมั่วนะครับ FC โอ้ย ร้องมั่วเลยนะครับ FC แค่จำไปทีละน้อยละน้อยนะครับ ลุงหว่างร้องมั่วเลยนะครับ FC อย่าเพิ่งเกลียดลุงหว่างเด้อ FC เด้อ ลุงหว่างพาม่วนๆนะครับ ลุงหว่างพาม่วนๆตามสวนเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรเนาะ FC ก็จะทำสวน ทำนา ทำไร่ ทำสวน แล้วก็จะไปหาเงินหาทองมาให้น้องตองน้องแหม่ม แล้วก็สู่ครอบครัวนะครับ FC ลุงหว่างไม่ค่อยว่างนะครับ แต่ละวันนะครับ FC ตอนนี้ลุงหว่างก็ต้องไปหาตังค์อยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่า โอ้ ตังค์นะครับ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ FC เขาเรียกว่าถ้าไม่มีตังค์ก็ไม่มีกินเนาะ FC แต่ว่าลุงหว่างว่ามันไม่ใช่นะครับ ถ้าเราจะมีกินเราก็ต้องทำแบบนี้นะครับ ก็จะทำนาทำไร่ทำสวนนะครับ FC แต่ว่าตอนนี้นะครับ ลุงหว่างก็จะต้องไปรับจ้างก่อนนะครับ เพราะว่าลุงหว่างยังไม่ทำอะไรยังไม่ลงตัวอยู่นะครับ FC ลุงหว่างก็จะไปพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ลุงหว่างก็จะมาที่นี่อยู่นะครับ จะมาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเอาไว้ปลูกผัก ปลูกพืชผักผลไม้นะครับ อันนี้ต้นมะหมี่นะครับ ต้นมะหมี่ ต้นขนุนนะครับ FC แต่ว่าลุงหว่างว่าอยากจะตัดยางทิ้งอยู่ แต่ว่าก็เสียดายนะครับ ก็ปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ก็พื้นที่ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ถ้าเราได้ปลูกแล้วเราก็ต้องเอาไว้นะครับ เพราะว่าโตแล้วนะครับ เพราะว่ามันโตแล้ว ลุงหว่างก็จะไม่ตัดทิ้งนะครับ FC ดีไม่ดีลุงหว่างก็จะซื้อมาปลูกมาแซมใหม่นะครับ เราก็จะปลูกไปแบบนี้นะครับ โอ้ย ยุงเยอะจังเลยนะครับ FC ครับ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ FC ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มาชมคลิปของลุงหว่างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องลุงหว่างกกอกนะครับ แล้วก็ชมโฆษณาให้ลุงหว่างด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงหว่าง แล้วก็มีรายได้ของลุงหว่างเองนะครับ ครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ FC ทุกคนนะครับ มีความสุข มีความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ชมสวนยามแลงนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ